คนเชื่อไหม ว่าผมอัดคลิปนี้ไปแล้วแหละ แต่ มันดันหายไปไหนวะเนี่ยมันหายอีกแล้ว มันไม่ได้หายหรอก แต่คลิปมันเป็นแนวตั้งอะ ก็เลยแบบเอาปวดหัวเลยทีเนี้ย คลิปแนวตั้งบักหา อันนั้นมันหัวร้อนที่บ้า ว้าต้องฝึกกว่านาที33 ชั่วโมงวัดเฮกมันให้เยอะจังวะ ทำ3 ชั่วโมงนี่มันเยอะกว่า1 วันนะโอ้แปลกหายวันนี้ให้เยอะกว่าปกติ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่กับผมเองนะในเกม The Battle Cat คลิปนี้นะผมมีอะไรจะแปลกๆจะบอกว่าให้กูคนกดที่คำอธิบายใต้คลิปกดดู แล้วก็กดเข้าไปคติในคำว่าอันนั้นลองดูลองกดดูแล้วคุณจะเจอกับความแปลกประหลาด <laughs> โอเคแล้วก็ ผม เดี๋ยวรู้เองแหละอ่ะ ไหนๆก็แล้วอัพปีกินเลยอะไรสักนิดนึงแล้วกันไหนๆก็มีเลเวลอยู่พอตัว โอ้โหแล้วก็ใช้เยอะอยู่นะ ดาเดียนเดี๋ยวค่อยอัพเพราะว่าเรายังไม่ถือเอเลียนเดี๋ยวฆ่าพวกบันๆก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยอัพมันโอเค แล้วก็อัพตีฟแก๊สสักนิดหนึ่งตีฟแก๊สโอเคตีฟแก๊ส โอเคตีฟแก๊สโอ้ในคลิปมือนะครับผมก็จะมาเล่นลองเล่นนิดนึงนะครับ ผมก็ได้ทำการ มันมีอีเวนต์หนึ่งแหละยูนิตโฟดิ อีเวนต์อะไรวะ ครับ festival นี่คืออะไรเนโกลูกะแฟมิลี่ครับปูนดัน มันอยู่ไหนอ่ะ มันน่าจะอยู่แถวๆนี้นี่นะเดี๋ยวโพสวิ่งกานี่อีเวนต์ปกติอยู่แล้วมาทุกวันเสาร์และอันอาทิตย์ เบนแวดแคทไหนวะ ไอตัวนี้มีร่างสามได้ใช่ไหมโอเค นั้นผมก็จะมาสุ่มมาแหละพูดเลยไม่ได้มาสุ่มบอกเพราะว่า Limited Cat ขับปูนโอ้โหเฮีย แล้วตัวสปูกี้อะไรไม่รู้ว่า อันนี้เบนแวดแคทตัวอะไรวะนั่นอะ The Dot Attack อากูนี่มีโอ้โห มันใหม่ไปด้วย ผมรู้ได้ไง ไปดูของคนอื่นมาไปดูของ ใครไม่รู้แต่ที่แน่ ลิทแกตฟีดแองเจิลร่างสามน่าจะฟีดแองเจิลถ้าจำได้ โอเค ผมก็คลิปนี้ผมก็อัดไปแล้วแหละแม่งหายอีกโอผมก็เลยต้องมาหัดใหม่โอ้โห ก็ต้องเข้าใจอยู่นะว่าคอฟฟี่ไททันมันเล่นง่ายฮะ ง่ายหาอะไรวะ <laughs> ยากที่ผายผมเล่นฮาวิเล่ถาวล้างแค้นในปูนั่นไปแล้วแต่ว่าคลิปมันดันหายไปก่อน <gasps> หัวร้อนเลย นะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ลองมาเล่นด่านคอสเพลคานิวานี่ก่อน แคทเก็ต คอสเพลคานิวานี่คืออะไรวะน่าจะไม่ยากนะ ผมว่าก็จะมีพวกตัวแปลกๆออกมาโอเค เรียบป้อม50,000ก็ normal ดีว่าก็ยังไม่มีตัวแปลกๆนะ ผมว่าผมก็คงต้องปล่อยพวก cat ธรรมดาแล้วก็โพลีวันเชอร์ออกมาตอนนี้ผมเรียกถูกแล้วมันก็คือโพลีวันเชอร์แล้ว มาโอ้ยลัดเหรอโอ้นี่ ยังฟูยากอยู่เลยนะตอนนั้นนะโอ้โห นะ ยังดีเตรียมไอแคทมาด้วยแอปเปิลนั่นแหละที่ผมติดคำพูดนี้เฉยๆไอแคทอะไอแคทอะ ก็คือร่างสามมันนั่นแหละไอแคทอะ โอเควาแคทนักโจมตีระดับโลกโอ้ไอแรดเริ่มบุกทะลวงทีมเราแล้วแอปเปิลฟื้นมันดิ โอ้โหฟื้นดังสูงโอ้โห เอ้ยแรดตายง่ายกว่าปกติเว้ยหรือว่าทีมแล้วโหดขึ้นน่าจะโหดขึ้นมากกว่า ไวเลยโอ้โหว้ายตัวอะไรวะ บินได้ด้วยน่าจะเป็น floating นะ floating ไม่ใช่ปัญหาหรอก floating ก็แค่ floating ธรรมดา floating ขี้กากโอเคถึงไม่นับบันๆแล้วกันนะตอนนี้ โอเคตายไงยังไม่ตายอีกเหรอเฮ้ย ไม่ตายยากจังตายเย็นยังวะ ตายยากตายเย็นดีเนาะนี่ตายซะพวกค้างคาวหน้าโง่โอเค รู้สึกว่าชนะแล้วนะโหทำไมค้างคาวเยอะจังเลย ทำไมค้างคาวมันดูเหมือนนกมากกว่าวะ อ๋อ costume คอนิวาเนาะ คอสเพลย์นี่ว่าอ่านผิด โอเคคอสเพลย์ไม่ว่ามันแต่งคอสเพลย์แหละจริงๆมันก็แค่ไอพิกกีออนแหละนะ พิกกีออนก็คือนกพิราบมันแหละผมชอบอ่านนี้เฉยเลยจริงๆมันอ่านว่าอะไรไม่รู้หรอกผมอ่านไม่ออกอะ โอเค นายแพ้ไปแล้วโอเค 7,000ได้น้อยอยู่ ได้น้อยอยู่ได้น้อยอยู่ได้น้อยมากๆเลยแหละ ได้100,000ถือว่าค่อนข้างดีนะ100,000เนี่ย ผมจะเอามาอัพแลแคทครับแลแคท เหี้ยแม่งไม่พอ โอ้ไม่พอ ห้าแคทห้าแคทแคทขัดไกด์แล้วกันนะผมอยากได้บูเบอร์มากเลยอ๋อได้ นั่นอะไรนั่นจุกิร่างต่อไปคงเป็นเหมือนกับไอหัวแดงนั่นแหละ มีขา มันแต่ละร่างของ collab event นี่แม่งก็แปลกแล้วเกิน <laughs> ผมเล่นฮาเวเล่ไทยเดืองด่าแล้วกัน คลิปอัดไฮฟิวเวอร์วีคนี่ ผมน่าจะเล่นไม่ผ่านว่ะเพราะว่าผมไม่มีกระป๋องแมว เดี๋ยวก่อนสิ กูอยากแอนยูกิเอาเบเกนด่านนี้มันง่ายมากเลยนะแต่ผมไม่มีทีมฆ่าสีดำไม่ฆ่าบักลิงดำเท่าไหร่อ่ะมันดันเร็วอ่ะ ด่านนี้ก็ด้วย The Low World เนี่ยมันแพงเกิน ยังไม่ด่านเยอะ โอกาสก็ได้น้อย ใช่โอกาสได้น้อยมาก อ่ะไหนๆก็ละเล่นด่านอื่นก็ได้เล่น Welcome Stage ไม่เคยเล่นมาก่อนนะโอ้โห90จะไม่มีด่านให้เล่นเลยเหรอ เดนเกนเบเกียนโอเคเธอ return up the turtle เธอเลอร์ลูบินมาโอเค โอเค คิดข้อนะคิดข้อโอ้โหมีตัวเดียวแมง ไม่น่าผ่าน เล่นก็ได้ ไอ้ด่านไม่เท่าญี่ปุ่นเนี่ย มันมาแค่ตัวเดียว มัน ไอ้มนุษย์มีแค่มนุษย์เราก็เอาเงินไปก่อน อย่างเช่นมีแค่มนุษย์ตัวเดียวเองก็ไม่น่าชูยาก3คนในตัวเดียวโอเคโอเค แล้วก็ตาย3ตัวในตัวเดียวโอ้ ได้3ตัวในตัวเดียวงงเนาะ มันมา3ตัวในตัวเดียวแล้วไม่มันมาเยอะเกินไปแล้วโอ้โห ผมคงต้องไปสู้บันๆแล้วก็มาทำเป็นคอนเทนต์คลิปแล้วแหละอย่าลืมอ่านคำอธิบายใต้คลิปด้วยหรอกคนที่ดูจนมาถึงตรงเนี้ยอย่าลืมแล้วกันนะอ่านคำอธิบายใต้คลิปด้วยผมฝาใส่ไว้ Facebook Fanpage เลยนะเว้ย <laughs> โอเค ถ้าโอเคเหมือนกับว่าทีมเราไปไกลอา damage 5ออกมาแล้วเมื่อเทียบกับมิเท่านะ damage แค่5เอง ยำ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 ตูมตาย2 3อ้าว ถือไม่โดนโอ้โหแล้วมันใกล้แค่นั้นเองนะ บอกว่า <laughs> นั่นแหละที่ผมชอบใช้สเปดิสเพราะสเปซมันไกลกว่า โอ้โหไอ้ damage 1มาแล้ว จริงๆผมใช้คาวแค่10ตัวมารุมมันก็น่าจะได้นะ ไปช่างเถอะในเมื่อมัน1 2 3โอเคเท่ากับ damage เท่ากับ5อยู่แล้ว เพราะมัน instant damage ต่อมิเทิลด้วย1 2 3ผมว่าผมก็คงต้องเล่นไปเรื่อยๆยังกดด่านที่มันน่าเบื่อมิเทิลจริงๆมันสู้ง่ายนะ แค่ทีมเรามีตัวคิดที่เข้าเยอะๆผ่านได้ง่ายมากเลยนี่เด้งหนึ่งแล้ว เลือดไอ้มิเทิลที่ปูเลือดแค่50เอง อ๋อไม่ได้ยากอ่ะตูมตูม ตูมไม่ตายตัวเนี้ยเป็นที่ทับ เหล็กมันสู้ยากขนาดนั้นจริงๆเหรอมันก็แค่เศษเหล็กแค่นั้นแหละถ้าไม่สู้กับตัวอื่น ก็ ว่าเศษเหล็ก จริงๆมันควรตายตั้งนานแล้วนะแต่ทำไมมันถึงรอดวะ instant damage มันต้องคูณ5ของ damage อันนี้สิเพิ่งมันคูณ5ปุ๊บคูณ5 metal ด้วยก็ควรเป็น5 damage ทำไมมันยังได้แค่1อยู่ว่าโอเคเลย turn the tower คลิปนี้ผมคงต้องหลังจากคลิปนี้ผมจะทำคลิปเริ่มฝาชีนะครับทุกคนอย่าลืมดูด้วยนะนี่จบไปนี้ครับ อยากให้ทุกคนนะครับ ดู description ใต้คลิปด้วยนะครับคำอธิบายนั่นนะเออช่วยดูกันหน่อยนะแล้วก็กดเข้าไปนะลิงก์นั้นเชื่อผม ก็ได้ผมอยากมีเพื่อนแล้ว <laughs> โอเคครับได้ก็อย่าลืมนะครับ ใครก็ตามที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ดูไปครับ มาเลขที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วแต่ครับ ผมก็ ไม่อยากพูดอะไรมากครับก็แค่ก็อยากดูก็ดูไม่ดูก็ได้ ผมลงคลิปเล่นๆนะครับคลิปนี้คลิปไม่ดูก็ได้ครับไม่ส่งผลแต่เนื้ออย่างบ้าแล้วเจอกันคลิปนี้ไป ปู ขอบคุณที่ดูมาจนจบแล้วก็อย่าลืมเข้าแฟนเพจผมด้วยเย้